ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณ ของอาจารย์พิษณุโลกนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นขายผลไม้อยู่ข้างทางนะคะ ลูกค้ามาซื้อผลไม้เพิ่นก็บอกเลขไปนะคะ บอกหลายคู่นะคะ ลูกค้าเพิ่นจับ ประเด็นนะคะ เพิ่นจำได้แค่2คู่นะคะ เพิ่นก็ถูก812ตรงๆนะคะ รับไปถึง500,000นะคะก็มาเหมาผลไม้เพิ่นนะคะ อีกคนหนึ่งก็ถูก 40,000 50,000คือกันนะคะ ลักษณะการซื้อเขาเจ้าซื้อแบบใดถึงถือเลข3ตัวนะคะนนทิยาจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์พิษณุโลกโค้งสุดท้าย3ตัวอย่างเดียวนะคะ เป็นตัวใดไปฟังน้ำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหลอาจารย์สบายดีไหมคะ
ครับสบายดีครับ
อาจารย์โทรมามีโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ครับมีครับก็รีบ ทำให้ FC จะได้ไปซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
จะได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอสาธุ วันนี้ขายของไหมคะ
ขายทุกวัน
ขอให้ขายดีๆนะคะ
ครับเมื่อวาน คนที่เราบอกเลขเข้าไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาอยู่โน่นอยู่นครสวรรค์
ค่ะ
เขามาหาเมื่อวาน เขาถูกเยอะ
เขามาหาอาจารย์บอกเขาตอนไหนคะ
ก็ตอนที่เขาเข้ามาธุระที่พิโลกเขาแล้วเขาวิ่งผ่านแล้วเขาแวะซื้อแตง
ค่ะ
สี่ลูก
ค่ะ
ผมก็เลยบอกเขา
ค่ะ
บอกสองตัวไปสี่หาง
ค่ะ
บอกสามตัวไป หกหางแต่
ค่ะ
เป็นโชคลาภเขามั้งเขาจำได้ สองหางเองเขาไม่ได้จดอ่ะ
อืม <laughs> คนมีดวงเนาะ
คนมีดวงและสามตัวนะเขาพลิกแพลงเหมือนผมที่เล่าให้ฟังว่าผม
อืม
วันที่ออกอ่ะ ผมก็ลดจาก9ลงมาเป็น8
ค่ะ ค่ะ
โอ้ครับถูก500,000
อืมเขาหมุนหกกลับใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้หมุนหกกลับล้อเขาลดจาก9ลงมาเป็น8
อ๋อ9812 912เป็น812
ใช่
อืม
ถ้าถูกพันคูณพันนะ
อืมเมื่อวานเขามาหาใช่ไหมคะ
ใช่เมื่อวานเขามาหาเขามาเหมาของ
อืม
ไป4,000 กว่าหมดแผงเลย
โอ้ <laughs> ซื้อไปเยอะแยะไปเลี้ยงคนในหมู่บ้านแล้วมั้ง
น่าจะใช่อ่ะ
ซื้อไปทำบุญด้วย เขาเรียกคนมีดวงเนาะเมื่อไหร่จะมีดวงเหมือนเขานนทิยาพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
ครับครับ เดี๋ยว ผมดูลิสต์ก่อนผมก็จำไม่ได้หมด เมื่อกี้ผมเอา ออกมาแล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้วันนี้ผมไม่โทรมาหรอกมั้ง ก็เลยเอาไปเก็บอีก
อ๋อ <laughs> เห็นเบอร์โชว์ก็เลยโทรตอนอาจารย์โทรมานนทิยาไปส่งหลานที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อครับ
เห็นโทรคิดว่ามีโค้งสุดท้ายก็เลยรีบโทรกลับ
เดี๋ยวนะ คนในตำบลเดียวกันนี่เขาก็ถูก
ค่ะ
70,000
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเขาถูกเยอะอย่างนั้นก็มาหาผม
อืมมาหา
คนหมู่เดียวกันแต่ไอ้ ตำบลเดียวกันแต่คนละหมู่
เขามาเอาเลขกับอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมบอกไปเยอะคนที่มา
อืม อ๋อคน
อุดหนุน ที่ถ้ามาจอดหรืออะไรมาซื้อของซื้ออะไรผมก็บอกเขา
อื
แต่
ม
บ้านไหนมั่งรู้จักมั่งไม่ส่วนใหญ่ไม่รู้จัก
ค่ะ
นะครับพอนะครับ
ค่ะ
จิกแพงเอานะ
ค่ะ
1 ถึง 4 4หางข้างบนที่จะบอกนะเวลาเนี้ย056
056
057
057
076
076
478
478
ในสี่หางเนี่ยผมเน้นหมดเลยนะ
อ๋อเน้นเท่ากันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ เน้นทั้งสี่หางแล้วในสี่หางเนี่ยแต่ยังไม่หมดนะ
ค่ะ
ในสี่หางเนี่ยพลิกแพลงเอาจาก0เป็น1อะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากบอกเยอะเนาะเพราะคุณลงคลิปเนี่ย
อ๋อหลักร้อยนี่บางครั้งพลิกแพลงเป็นจากศูนย์เป็นหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นเป็น9ไงเป็น9มันเพิ่มไม่ได้มันก็ต้องลดลงอะไรเงี้ย
อ๋อตอนนั้นเก้าหลักงวดที่แล้วให้เก้าหลักร้อยเลยลดลงมาเป็นแปดหลักร้อยอืม
ใช่ วันนี้หลักศูนย์ไง
ค่ะ
พลิกแพลงเอา เพราะตัวอย่างก็มีตั้ง3 งวดแล้วว่า
ค่ะ
งวดที่4ผมก็มาพลิกแพลงลดแต้มลงผมก็ได้ตรงเห็นไหม
ค่ะสรุปว่าโค้งสุดท้ายมีเท่านี้ใช่ไหมคะอาจารย์
มีอีก
อ๋อมีชุดกันด้วยเหรอคะ
ครับทั้งหมดมันจะ8 หาง
อ๋อ
แต่ไม่ใช่หมายความว่า เบอร์ที่เหลือเนี่ยไม่ออกไม่ใช่นะมันก็ออกกันแหละเว้นแต่ว่า เราชอบใน4 หาง5 หาง
สี่
อีกหางนึง
สี่หางนี้เป็นชุดเน้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่479
479
452
452
473
473
เน้นเบอร์นึงเนี่ยเบอร์เนี่ยเบอร์สุดท้ายเนี่ยเบอร์756เนี่ย
756
ที่เน้นก็เน้น5 หางหางสุดท้ายนี่นะก็เน้น หางเนี่ยหาง756เนี่ยไม่ต้องเพิ่ม ตรงตัว
ค่ะ
เดี๋ยวนึกได้พอดีเลย2 ตัวล่างงวดที่แล้ว เข้า46งวดนี้ผมเลยให้คุณไปด้วย
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว20
20
21
21
28
28
ใช่งวดที่แล้วเข้าตรงๆเลย
เน้นชุดไหนคะอาจารย์
ถ้าเน้นเนี่ยเน้นน่าเป็น28
28
แต่ก็มีสิทธิ์ออกได้ทุกเบอร์นะ
ค่ะ สรุปว่า3ตัวบนนี้ให้8ชุดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับหมดแล้ว
นนทิยาตัวน้อยหนึ่ง แนวทางของอาจารย์พิษณุโลกโค้งสุดท้ายงวดวันที่1ตุลา2566ชุดเน้น3ตัวบน056 057 076 478ชุดกัน479 452 473 756ตรงกันไหมคะอาจารย์
ตรงครับ
สำหรับข้างล่าง 20 21 28 ชุดเน้นคือ 28 หางเดียว ค่ะ
ครับตรง
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์พิษณุโลกนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็พิจารณาเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่า หลักร้อยนะคะหลักร้อย ขึ้นลงนะคะ หลักร้อยนี่ศูนย์ หลักศูนย์นี่ ถ้าขึ้นจะเป็น1นะคะ จะเป็น156 157 176จังซี่นะคะ เพิ่นบอกว่าชุดเน้นมี4ชุดนะคะ มี056 057 076 478นะคะ ชุดกันก็จะมี4ชุดนะคะ 479 452 473 756นะคะสำหรับข้างล่างมี3ชุด20 21 28นะคะ ลูกค้าเพิ่นกระถูกตั้ง500,000นะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นซื้อเป็นนะคะ แสดงว่าเพิ่นมีดวงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็มีซ้ำนี่นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวย3ตัว กับแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะโศกๆมันๆค่ะ